เรื่องของการจี้เอาเงินร้านสะดวกซื้อกันบ้างดีกว่านะคะหนุ่มชาวเมียนมาค่ะทำทีไปวิ่งออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะฉวยโอกาสใช้อาวุธมีดจี้เอาเงินร้านสะดวกซื้อในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ เมื่อเวลา 3 นาฬิกาวันนี้ค่ะเกิดเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven สาขาตลาดบ้านเวียงหอมตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรแม่สายได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงพนักงานภายในร้านให้การว่ามีคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ 30-40 ปีสวมหมวก โม่งค่ะกางเกงขายาวสีเทาสวมเสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีเทาพร้อมมีมีดปลายแหลมยาวเดินเข้าไปภายในร้านแล้วข่มขู่พนักงานให้ยื่นเงินสดมาให้ทำให้พนักงานนำเงินสดส่งมอบให้ประมาณ 2,000 บาทต่อมาชุดสืบสวนตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบข้อมูลบุคคลท้องถิ่นและภาพจาก Facebook ส่วนตัวผู้ที่น่าสงสัยซึ่งเมื่อนำมาเปรียบเทียบพบว่าตรงกันหลายอย่างเลยนะคะก่อนที่จะแกะรอยจนรู้เส้นทางหลบหนีค่ะ
นะฮะ คุณผู้ชมครับต่อมาเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับจึงตามไปตรวจสอบที่ห้องพักเลขที่ 97/2 หมู่ที่ 11 ครับตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็คือห้องแห่งนี้แหละนะครับภายในครับพบ
ค่ะ
นายกรไม่มีนามสกุลนะครับอายุ 25 ปีเชื้อชาติไทยใหญ่สัญชาติเมียนมาครับแต่นายกรเนี่ยพยายามจะหลบหนีเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่เห็นท่าไม่ดี
ค่ะ
ควบคุมตัวเอาไว้ก่อนนะครับในที่สุดครับนายกรก็ให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อจริง
อืม
โดยอาศัยช่วงดึกนะครับที่ไม่มีผู้คนเนี่ยในการลงมือได้เงินมาจำนวนเนี่ย
ค่ะ
1,600 บาท นะครับ
ค่ะ
หลังก่อเหตุครับนำมีดและก็เสื้อผ้าชุดเดิมเนี่ยไปทิ้งบริเวณคลองชลประทานแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและนำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ